อ่าสวัสดีครับนักเรียน วันนี้ก็มาต่อกันในใบความรู้ที่สองนะครับ อ่าในใบความรู้ที่สองนะครับก็จะเป็นเรื่องของการเท่ากันของเมทริกซ์นะครับและเมทริกซ์สลับเปลี่ยนนะครับ แต่ทีนี้เรามาดูหัวข้อแรกกันก่อนเลยนะครับ การเท่ากันของเมทริกซ์นะครับ อ่าการเท่ากันของเมทริกซ์คืออะไรนะครับ จากบทนิยามนะครับกำหนดให้เมทริกซ์ A นะครับมีสมาชิกเป็น เอ ไอ เจ นะครับและมีมิติเป็น m คูณ n และเมทริกซ์ B นะครับมีสมาชิกเป็น บี ไอ เจ และมีมิติเป็น m คูณ n อ่ามีมิติเหมือนกันเลย จากนั้นนะครับ A จะเท่ากับ B นะครับก็ต่อเมื่อนะครับ สมาชิกในเมทริกซ์ A นะครับก็คือ เอ ไอ เจ นะครับ จะเท่ากับสมาชิกในเมทริกซ์ B นะครับก็คือ บี ไอ เจ นะครับสำหรับทุก i และ j นะครับ ที่อยู่ในเซตของจำนวนนับนะครับและเขียนแทน A เท่ากับ B ด้วยสัญลักษณ์ A เท่ากับ B ดังนี้นะครับ อ่าทีนี้นะครับจากบทนิยามนะครับ A จะเท่ากับ B เมื่อไหร่นะครับอ่า A จะเท่ากับ B เมื่อนะครับหนึ่งนะครับเราพิจารณาดังนี้นะครับ มิตินะครับของเมทริกซ์ทั้งสองนะครับต้องเท่ากันก่อนอ่าเสร็จแล้วจากนั้นนะครับ เมื่อมิติเท่ากันเราก็มาพิจารณาสมาชิกข้างในของมันนะครับ สมาชิกในเมทริกซ์ทั้งสองนะครับต้องอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน เราถึงจะมาดูแล้วก็พิจารณาว่าอ่ามันเท่ากันไหม ถ้ามิติเท่ากันอ่า สมาชิกในแต่ละตำแหน่งเท่ากันแล้วอ่าเราจะสรุปได้ว่านะครับเมทริกซ์ A กับเมทริกซ์ B เนี่ยมันเท่ากัน อ่าทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันนะครับ ให้นักเรียนนะครับพิจารณาเมทริกซ์ที่กำหนดให้นะครับในแต่ละคู่ต่อไปนี้เท่ากันหรือไม่ อ่ามาดูกันเลยข้อที่หนึ่ง เมทริกซ์ A นะครับมีสมาชิกเป็น สาม เก้า นะครับและเมทริกซ์ B นะครับมีสมาชิกในเมทริกซ์นะครับเป็น absolute ลบสามนะครับสามบวกหกนะครับอ่าทีนี้ เรามาดูกันก่อนนะครับว่ามันมีมิติเท่ากันไหม เมทริกซ์ A นะครับมีมิติเป็นเท่าไหร่ครับ อ่า มีสองแถว และมีหนึ่งหลัก อ่าเขียนทิ้งไว้ อ่าเสร็จแล้วเมทริกซ์ B นะครับมีมิติเป็นเท่าไหร่เอ่ยมี อ่าสองแถว หนึ่งหลักเช่นเดียวกันอ่าเพราะฉะนั้นเงื่อนไขนี้ผ่านนะครับมิติเท่ากันต่อไปเราไปดูสมาชิกในแต่ละตำแหน่งนะครับเมื่อมีมิติเท่ากันแล้วนะครับจากนั้นเราก็จะมาพิจารณานะครับ อ่า เอ ไอ เจ และ บี ไอ เจ นะครับในแต่ละตำแหน่งนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับ ในตำแหน่งนะครับ นี้ อ่าก็คือในตำแหน่ง เอ ไอ เจ นะครับก็คือ เอ ไอ เจ ในแถวที่ หนึ่งหลักที่หนึ่งนะครับกับ บี ไอ เจ ก็คือ บี ไอ เจ ในแถวที่หนึ่งหลักที่หนึ่งอ่า แล้ว เอ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ A ในแถวที่หนึ่งหลักที่หนึ่งเป็นเท่าไหร่ครับอ่าเป็นสาม อ่า แล้ว บี หนึ่ง หนึ่ง นะครับก็คือสมาชิก ในเมทริกซ์ B นะครับแถวที่หนึ่งหลักที่หนึ่งก็คือ absolute ลบสามนะครับ หรือก็คือ สาม นั่นเองนะครับอ่าอันนี้เท่ากันผ่านเสร็จแล้วเรามาดูหน้าตำแหน่งนะครับแถวที่สองหลักที่หนึ่งนะครับ อ่า A ในแถวที่สองหลักที่หนึ่งนะครับ เท่ากับ B ในแถวที่สองหลักที่หนึ่งไหม อ่า A ในแถวที่สองหลักที่หนึ่งนะครับ มีค่าเป็นอะไรครับ อ่าก็คือเก้านะครับ อ่าเขียนแทนลงไปเสร็จแล้ว B ในแถวที่สองหลักที่หนึ่งครับคืออะไรครับ อ่าคือตัวนี้ อ่าสามบวกหก สามบวกหกเป็นเท่าไหร่ครับก็เป็นเก้านะครับก็เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผ่านนะครับเมทริกซ์สมาชิกในแต่ละตำแหน่งของเมทริกซ์นะครับเท่ากันนะครับ อ่าจึงสรุปได้ว่านะครับ เมทริกซ์ A นะครับเท่ากับเมทริกซ์ B ต่อมานะครับข้อที่สองนะครับข้อที่สอง กำหนดให้นะครับมีเมทริกซ์ C นะครับมีหน้าตาสมาชิกในเมทริกซ์เป็นสอง สาม และสี่ อ่าทีนี้เมทริกซ์ D นะครับมีสมาชิกในเมทริกซ์เป็น สอง สาม และสี่นะครับอ่าสมาชิกหน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับแต่ทีนี้ เรามาดูกันก่อนนะครับว่ามิติของมันเท่ากันไหม อย่างเมทริกซ์ C นะครับมีมิติเป็นเท่าไหร่ครับ อ่ามีกี่แถวกี่หลักมีหนึ่งแถว มีหนึ่งหลักสองหลักสามหลักอ่า มีหนึ่งแถว สามหลักอ่าโอเคมิติของมันก็คือหนึ่งคูณสาม ต่อมา เมทริกซ์ D นะครับมีมิติเป็นเท่าไหร่ครับมีหนึ่งแถวสองแถว สามแถว และมีหนึ่งหลักนะครับเพราะฉะนั้นมิติของมันก็เป็น สามคูณหนึ่งอ่า จากเมทริกซ์ C กับเมทริกซ์ D นะครับเราดูนะครับเห็นไหมว่ามิติของมันนะครับเป็นคนละมิติกันเลยถ้ามิติของมันไม่เท่ากันนะครับ ก็เป็นอันว่าจบแล้วนะครับเราไม่ต้องพิจารณาสมาชิกที่อยู่ในเมทริกซ์นะครับเพราะอันดับแรกนะครับเราจะดูจาก มิติก่อนนะครับอ่าแล้วหลังจากนั้นเราจะค่อยไปพิจารณาสมาชิกในเมทริกซ์นะครับอ่าเมื่อมิติของมันไม่เท่ากันแล้วนะครับ อ่าเราก็จบเลยนะครับไม่ต้องพิจารณาต่อแล้วสรุปได้เลยนะครับว่า C เมทริกซ์ C นะครับ ไม่เท่ากับเมทริกซ์ D นะครับ อ่าต่อมานะครับข้อที่สามนะครับ เมทริกซ์ E นะครับอ่ามีสมาชิกในเมทริกซ์เป็นศูนย์เมทริกซ์ F นะครับก็มีสมาชิกในเมทริกซ์เป็นศูนย์ อ่า หรือมันก็คือเมทริกซ์ศูนย์นะครับทั้งคู่อ่า ทีนี้นะครับนักเรียนบางคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะคุณครูนะครับ อย่างเมทริกซ์ E เนี่ยมันก็เป็นศูนย์เมทริกซ์ F มันก็เป็นศูนย์หมดเลยเนี่ย อ่ะ เขียนให้มันเป็นเมทริกซ์ F อ่า เท่ากับศูนย์ไปเลยได้ไหม มันศูนย์เหมือนกัน ตอบเลยนะครับว่าไม่ได้นะครับ เพราะว่าสมาชิกในเมทริกซ์นะครับ อย่างตรงนี้มันเป็นศูนย์จริง แต่เราเขียนรวบไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นค่าประจำตำแหน่งของมันนะครับ อ่า โอเค ทีนี้เรามาดูมิตินะครับ อย่างเมทริกซ์ E นะครับ มีมิติเป็นเท่าไหร่ครับ อ่า มีหนึ่งแถวหนึ่งหลัก อ่า จากนั้นเมทริกซ์ F นะครับ มีมิติเป็นเท่าไหร่ครับ อ่า มีหนึ่งแถวหนึ่งหลักสองหลัก อ่า เพราะฉะนั้นเมทริกซ์ F นะครับ จึงมีมิติเป็นหนึ่งคูณสองอ่า มิติเท่ากันไหม ไม่เท่ากัน อ่า สมาชิกไม่ต้องพิจารณานะครับ เพราะมิติไม่เท่ากัน จึงสรุปได้เลยว่าเมทริกซ์ F เอ่อ เมทริกซ์ E นะครับ ไม่เท่ากับเมทริกซ์ F นะครับ อ่า ต่อมานะครับ ตัวอย่างที่สองนะครับ อ่า adapt ขึ้นมานิดนึงนะครับ ตัวอย่างที่สองนะครับ อ่า กำหนดให้นะครับ อ่า มีเมทริกซ์สองเมทริกซ์นะครับ ให้หาค่า x และ y นะครับ เพื่อให้สอดคล้องนะครับ จากเมทริกซ์นะครับที่กำหนดนะครับว่าค่า x กับค่า y นะครับ อ่า มันมีค่าอะไรบ้างนะครับ ที่เมื่อหามาแล้วนะครับ จะทำให้เมทริกซ์ทั้งสองนะครับ มีค่าเท่ากันนะครับ อ่า ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ณ ตำแหน่งที่หนึ่ง แถวที่หนึ่งของเมทริกซ์ทั้งสองครับ ก็คือให้เป็น เอ หนึ่ง หนึ่ง ก่อน อ่า เท่ากับ B หนึ่ง หนึ่ง อ่า แล้ว A ในตำแหน่งแถวที่หนึ่ง หลักที่หนึ่งนะครับ ของเมทริกซ์แรกนะครับ อ่า ก็คือเมทริกซ์ตัวนี้นะครับ อ่า ในตำแหน่งที่หนึ่งแถวที่หนึ่งนะครับ มีค่าเป็นอะไรครับ ก็คือ x ลบห้านะครับ จับแต่ละตำแหน่งนะครับ มาเท่ากันได้เลยนะครับ เพื่อตรวจสอบนะครับว่ามันเท่ากันจริงไหม อ่า ต่อมา b ในตำแหน่งแถวที่หนึ่ง หลักที่หนึ่งนะครับ มีค่าเป็นเท่าไหร่ อ่า ศูนย์ เขียนแทนลงไป จากนั้นนะครับ แก้สมการหาค่า x อ่า จะได้ว่า x นะครับ มีค่าเท่ากับห้า ต่อมานะครับ เรามาหา y บ้างนะครับ อ่า หาค่า y นะครับ อ่า ทีนี้เรามาดูณตำแหน่งนี้นะครับ อ่า กับตำแหน่งนี้ ก็คือ a ในแถวที่สอง หลักที่หนึ่ง อ่า มันจะเท่ากับ b ในแถวที่สอง หลักที่หนึ่งไหม อ่า เรามาดู a ในแถวที่สอง หลักที่หนึ่งกันนะครับ มีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับ a ในแถวที่สอง หลักที่หนึ่ง ก็คือลบสี่นะครับ อ่า b ในแถวที่สอง หลักที่หนึ่ง อ่า ก็คือตัวนี้นะครับ อ่า เขียนแทนลงไปนะครับ ก็คือ y บวกเจ็ด อ่า เสร็จแล้วนะครับ แก้สมการหาค่า y ออกมานะครับ จะได้ y นะครับ มีค่าเท่ากับ ลบสิบเอ็ด อ่าโอเค จากนั้นนะครับเราก็เอาค่า x นะครับ ค่า y นะครับในแต่ละค่านะครับ แทนลงไปนะครับเพื่อตรวจสอบนะครับว่าสมาชิกในแต่ละตำแหน่งเนี่ยมันมีค่าเท่ากันจริงไหมอ่าอย่าง x นะครับณตำแหน่ง x นะครับ ตรงนี้อ่า x ของเรามีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ มีค่าเป็นห้าใช่ไหมอ่าแล้วก็เอาห้านะครับเข้าไปแทนนะครับ ตรงนี้ก็จะได้ว่าห้าลบห้านะครับ มีค่าเท่าไหร่ครับนักเรียนมีค่าเป็นศูนย์นะครับอ่าซึ่งทั้งสองตำแหน่งนี้นะครับก็จะเท่ากันนะครับณตำแหน่งแถวที่หนึ่งหลักที่หนึ่งนะครับของเมทริกซ์ทั้งสองนะครับอ่าต่อมานะครับมาดูค่า y นะครับ y y คืออะไรนะครับ y ของเรานะครับก็คือลบสิบเอ็ดอ่าแล้วก็เอาลบสิบเอ็ดนะครับเข้าไปแทนนะครับอ่าลบสิบเอ็ดบวกเจ็ดอ่าได้เท่าไหร่ครับก็ได้ลบสี่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับณตำแหน่งแถวที่สองหลักที่หนึ่งนะครับของเมทริกซ์ทั้งสองนะครับก็มีค่าเท่ากันนะครับอ่าดังนั้นนะครับเราจึงสรุปได้ว่านะครับอ่าเมทริกซ์ทั้งสองเนี่ยมันเท่ากันนะครับดังนั้นนะครับเมทริกซ์ x ลบห้านะครับลบสี่จะเท่ากับเมทริกซ์ของศูนย์และ y บวกเจ็ดและมีค่า x นะครับมากกับห้าและ y เท่ากับลบสิบเอ็ดอ่าทีนี้นะครับสังเกตนะครับอ่าตรงนี้ครูเพิ่มให้นะครับเพื่อความเข้าใจของนักเรียนนะครับอ่าการที่เมทริกซ์ทั้งสองนะครับจะเท่ากันได้นะครับก็ต่อเมื่อนักเรียนพิจารณาดังนี้นะครับหนึ่งนะครับมิติของเมทริกซ์ทั้งสองนะครับจะต้องมีมิติที่เหมือนกันนะครับหรือเป็นมิติเดียวกันอ่าอันนี้เราก็ลองเช็คทีละข้อนะครับตรวจสอบจากตัวอย่างไปนะครับทีละข้อสองนะครับค่าประจำตำแหน่งเดียวกันของเมทริกซ์ทั้งสองนะครับจะต้องเท่ากันและสามนะครับเมื่อเมทริกซ์นะครับทั้งสองนะครับมีคุณสมบัตินะครับตามข้อหนึ่งและข้อสองนะครับเราก็จะสรุปได้ว่าเมทริกซ์ทั้งสองนะครับเท่ากันนะครับอ่าโอเคไม่ยากเลยเนาะอ่าทีนี้ต่อมานะครับแบบฝึกหัดที่สองกนะครับการเท่ากันของเมทริกซ์นะครับครูได้อัพไฟล์เอกสารนะครับลงในอัลบั้มนะครับในกลุ่มไลน์นะครับเดี๋ยวให้เรานะครับดึงเอกสารออกมาทำนะครับแล้วเดี๋ยวครูจะคอยตรวจให้นะครับนักเรียนก็อัพลงไปนะครับในอัลบั้มไฟล์เอกสารนะครับที่ครูสร้างนะครับอ่าถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนอะไรยังไงนะครับก็ถามครูได้ตลอดนะครับเดี๋ยวครูจะอยู่ในชั้นเรียนตลอดเลยอ่าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อกันในหัวข้อนะครับเมทริกซ์สลับเปลี่ยนนะครับ